ชีวิตช่วงนี้ของมาม่า ก็ เก็บถั่วพูวนไปนะคะ เยอะมากนะถั่วพู แต่ว่าเออเอาไปแจก ลูกน้องของคุณหมอได้นะคะ ตำน้ำพริกไปให้เขาด้วยนะแล้วก็เอาผักไปแจกเขาด้วย นี่ นี่ ได้หนึ่งตะกร้าเลยนะคะตะกร้าใบใหญ่ด้วยนะเกือบเต็มตะกร้าเลยนะคะ อืม น่ากินไหมสดๆเลย โอ้ยนี่นะคะต้น ต้นข้าวโพดแสนรักของเปิ้ลนะเป็นอะไรไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็เอียงไปฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเราต้องจับล็อกให้เขาก่อนกลัวเขาจะหักไง อืมหักแต่แย่เลยอ่ะมีแค่สี่ต้นเอ้า ก่อนนะ แล้วคือตอนนี้นะไม่ได้เข้าไปข้างใน เอาเชือกเชือกแถวๆนี้ก่อนเถาวัลย์จากต้น มะระขี้นกนะเขาเหนียวนะเพราะว่าบางทีนะเปิ้ลดึงนะ กว่าจะดึงออกนะ เขาก็เหนียวอยู่ กว่าเขาจะละลายนะหรือไม่ก็แบบว่ากรอบนะคะก็ต้นเขาก็น่าจะแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าฝนมันคงแบบ ตกแล้วลมมันแรงอะไรอย่างเงี้ยต้นมันก็เลยเอ็นนะคะ นี่ เราก็ ซ่อมซ่อมให้เขาหน่อยนะ <laughs> เชือกเอ่อต้นมะระขี้นก นะได้ไหมอ่ะ คือ กลิ่นมะระขี้นกรุนแรงมาก ก็หวังว่าเขาจะอยู่นะ ต้นอื่นไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าฝักไม่เห็นใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ อืม ซ่อมแล้วนะ หนึ่งฝักก็มีค่าสำหรับเรานะซื้อกินไม่กี่บาทก็จริงนะ แต่ถ้ามัน เราปลูกเองกินเองเราก็จะภูมิใจกว่า นี่ยอดชะอมงามๆเลยนะคะ เด็ดชะอมกันดีกว่านะ ไข่ทอดชะอมนะ อันนี้ต้นชมพู่นะคะคือไม่แน่ใจว่าชมพู่อะไรอ่ะเขาบอกว่า ถ้ากินลูกให้ตัดใบนะ คือใบมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะเขาก็เลยไม่ออกลูกให้เราหรือเปล่า ตัดทิ้งเลยมั้งนะเดี๋ยวลองดู เอาไง เลมอน ไปดูเลมอนกันเดี๋ยวเปิ้ลว่าเปิ้ลจะตัดเลมอน อันนี้ก็ชมพู่นะเดี๋ยวลองตัดอันนี้ดูด้วยนะต้นนี้ก็ต้นชมพู่นะ ลองดูนะ ไม่รู้ล่ะ ไปค่ะไปต่อ ต้นเอ่อ เลมอนนะคะเดี๋ยวเลมอนนะเปิ้ลก็จะลอง ลิดใบดูบ้างนะตอนนี้นะรกรกหมดเลย ตรงนี้รกมาก แล้วจะลิดยังไงล่ะ อุ้ยกว่าเขาจะโตเท่านี้นะ ก็เสียดายเนาะ เอาไง เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ <laughs> เปลี่ยนใจแหละ แล้วก็เปิ้ลก็จะเก็บ กวางตุ้งอีกนะคะกวางตุ้งล็อตสุดท้ายแล้วล่ะรอบเนี้ย หมดแล้ว เอาไปให้ยายไปทำจับฉ่ายนะคะ นี่นะแล้วก็มี ได้มาเท่านี้เลยนะแล้วก็มีอยู่ตรงนู้นอีกประมาณ สามสี่ ต้นนะคะเนี่ยแหละแล้วก็ไปทำจับฉ่ายได้นะ นี่นะคะแล้วจะให้ดูนะผักสลัดนะคะที่เปิ้ลปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะก็เออพอเขาได้เวลาเก็บแล้วเปิ้ลเก็บนะคะแล้วเปิ้ลก็แบ่งออกมาอย่างละอย่างละต้นนะอย่างอันนี้นะคะก็เออผักคอสนะก็เอาลงปลูกเอาลงมาปลูกที่ดินนะคะเพราะว่าต้องการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะเนี่ยเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวก็พอมันเริ่มแห้งนะคะเราก็จะเก็บเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อได้นะส่วนเนี่ยเราก็ยังมีอีกสองต้นนี่ นี่ค่ะสองต้นนี้นะก็เอามาลงปลูกในดินเช่นกันนะคะเดี๋ยวพอ คือจะปล่อยให้แก่ให้แก่แล้วก็ออกดอกนะเดี๋ยวเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์แต่จะบอกว่าสองต้นเนี้ยเปิ้ลยังไม่เคยปล่อยให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เขาออกดอกแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ให้เปิ้ลนะเปิ้ลก็เลยไม่รู้ว่าดอกเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าเขาจะออกเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เปิ้ลเอาไปปลูกต่อหรือเปล่านะคะ อันนี้ ต้นเสาวรสนะคะที่อาทิตย์ที่แล้วเนอะเปิ้ลได้ทำการผสมเกสรไว้นะคะ ปรากฏว่าทีนี้มานะดูเหี่ยว เหี่ยวหมดเลย คือ เขาไม่ติดลูกเลยอะตายตายหมดเลยคือไม่รอดเลยสักดอกเดียวนะคะ ยังไม่มีดอกไหนที่จะกลายเป็นลูกให้เราเลยนะ แต่ว่า เราก็ยังไม่หมดหวังเนอะเพราะว่าไงไหม เพราะว่าใน YouTube ที่ดูอะค่ะเขาก็จะบอกว่าครั้งแรกนะคะมันจะแบบเหมือนติดลูกยากมากนะเรายังมีความหวัง <laughs> เนี่ยดูสิแต่ว่า แต่คือไม่ให้สักลูกเลยเหรอคือเหี่ยวอย่างเงี้ยเหี่ยวหมดเลยอะโหเสียใจ อุตส่าห์แอบมีความหวังนะออกดอกก็มีความหวังไงนะออกซะเต็มต้นเลย น่าจะแบบหลงเหลือให้เราสักลูกได้กินสักลูกสองลูกก็ยังดีใจนะ ไปหมดเลย ตอนนี้เราก็ซื้อกินไปก่อนนะ ซื้อกินไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะคะ <laughs> โอ้ยแต่อย่างน้อยนะ เราก็มีนี่ มะละกอ มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์หรือเปล่า แต่ว่าลักษณะลูกนะ มันคือมะละกอฮอลแลนด์นี่แหละ ลูกกลมๆใหญ่ๆ คราวที่แล้วเด็ดไปลูกนึงแล้วนะ เดี๋ยวก่อน นี่ โอ้ ออกลูกเยอะนะคะ เต็มต้นเลยนะ ตอนนี้ลูกใหญ่ก็มีอยู่หลายลูกเลยนะ ที่ที่เราเก็บไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอะ ที่เขาบอกว่ายอดมะละกออร่อยจริงเปล่า แต่ไม่เอาอะ ไม่กินอะ เรามีผักกินเยอะ เราไม่กิน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยเดินหาหน่อไม้เลยนะ ตอนนี้พี่เล่เขาตัดหญ้าให้แหละไม่รก ที่ไม่เดินหาเพราะอะไรไหม เพราะว่ามันรกมาตรงเนี้ยหญ้ามันขึ้นรกก็เลยไม่กล้าเดินนะคะ กลัว แต่ตอนนี้พี่เล่เขาตัดหญ้าให้แล้วนะ เดี๋ยว มาเลาะหากันนะคะ มีหรือเปล่า ทำไมมันถึงไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ทั้งๆที่ฝนก็ตกปกติถ้าฝนตกเขาจะออก หน่อเยอะไม่ใช่หรอ แน่นแน่นมากเลยอ่ะ มันต้องตัดยังไงอ่ะ มันแน่นอ่ะ แน่นเกินไป กอนี้ไม่มีนะคะ อืม กอนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มี ไม่เป็นไร เรามีผักอย่างอื่นเยอะแยะ เพราะว่าหน่อไม้เราต้องเอาไปต้มอีกไง หลายขั้นตอนเพราะว่าเราไม่ค่อยว่าง ทำอะไรคะที่รัก
ไม่ได้ใช้
ซ่อมอะไรนะ
ไม่มี
เขาก็มีอะไรทำจุกจิกจุกจิกตลอดทั้งวันนะ นะ หานู่นนี่ทำนะ จุกจิกจุกจิกตลอดทั้งวัน ต้นเดือนตุลาแล้ว ดูระดับน้ำมาแค่นี้เองนะคะ จะให้ดูนะว่า เอ๊ะ ปลาไปไหนหมดละ นี่แหละเขาก็อยู่ตามนี้แล้วนะ เนี่ยเห็นไหม น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นอาหารได้อะ <laughs> คุยคุยกันนะว่าตัวเริ่มใหญ่แหละ น่าจะเอาไปทอดกินได้แหละ แต่ก็พูดจบก็เท่านั้นนะ ไม่มีใครลงไปจับนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ ตกหยุ่มหยิ่มมากนะ หยุ่มหยิมหยุ่มหยิมนะ ไม่ใช่สู้นะ เมนูวันนี้ของแม่ครัวคนสวย เตรียมเสร็จแล้วก็ไปแล้วนะ อืมอืม ต้มอะไรนะ ต้มหัวไชเท้ากระดูกหมูนะ ซี่โครงหมู ผัดพริก ผัดพริก เอ่อ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดนะ นี่กินข้าวเสร็จแล้วนะ เป่าเค้กเสร็จแล้วนี่
เอาเขากินข้าวแล้วเอาเขาให้ชิมหน่อยเขาให้แม่กับกูให้แม่กูแม่ให้กูเนี้ยแม่กินเยอะ
ตอนนี้นะคะกำลังดูว่าจะจัดการยังไงกับกล้วยเครือนี้ เพราะว่ามันจะเอ็นลงคลองแล้ว ใหญ่ซะด้วยนะ เราเป็นเครือที่ใหญ่มากด้วยนะ
ให้หลบมาทางนี้ โซ่ตะขาบ
ฮะ แข็งมาก
โซ่หลุดเลย ตัวเองดึงออก ดึงไม่ออก เดี๋ยวนะมันไม่ได้
ทุกคนจะเอาต้นไผ่ไปใช้ประโยชน์นี้ มันไม่ได้ง่ายเลยนะ เลื่อยของคุณหมอนะคะ โซ่ติดโซ่หลุดไปหนึ่งอันแล้วนะ ตอนนี้นะมามาต้อง <laughs> แมนนวลนะ <laughs> แมนนวลโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ยอุปสรรคเยอะมาก เมื่อกี้ต้องใช้พลัง เอ่อ อะไรนะ วิทยายุทธ <laughs> ที่ฝึกมานะ ตอนนี้ขาดแล้ว แต่ว่าปัญหาอยู่ที่มันแน่นมาก เราจะเอาออกมายังไง <laughs> โอ้ย เอาป้าป้าต้องตัดออกมาทางนี้ได้ไหมอ่ะ ป้าเตะมาฝั่งเนี้ย
ไม่ได้
ดูสภาพป้าป้าซะก่อน ดู น่าสงสารจังเลย สรุปภารกิจเฟลนะคะ ล้มเหลว พี่ไปทำอะไรมานะ
เด็ดเพกา
ไปเด็ดเพกา
ใหญ่มาก
เออเออ ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าอีก
ใหญ่มาก